ลูน่าตื่นแต่เช้า คาย แฟนของเธอถ่ายรูปไว้สองรูป คุณหาจุดแตกต่างห้าจุดระหว่างทั้งสองรูปได้หรือเปล่า ตรงนี้ไง ลูน่าไปการรื่นเริงในท้องถิ่นแล้วก็พบข้อเสนอที่น่าสนใจ ว้าว อ่านไพ่ทาโร่ฟรี มีหมอดูสี่คนอยู่หลังผ้าคลุมทั้งสี่ผืนนี้ มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ใช่ของปลอม และคนคนนี้อยู่หลังผ้าคลุม A คุณช่วยลูน่าตามหาเธอได้ไหม มาดูผ้าคลุมกันใกล้ๆดีกว่า สัญลักษณ์ในวงกลมคือตัวอักษรซ้ำกัน ดังนั้น A อยู่ตรงนี้ ลูน่าเดินเข้าไปแล้วพบกับหมอดู โรสแมรี่ มีสิ่งแปลกๆห้าอย่างอยู่ในห้องทำงานของเธอ คุณหาเจอทั้งหมดไหม กาน้ำชามีตา เทียนนี้ลอยได้ หน้าต่างถูกล็อก แต่ผ้าม่านกำลังขยับ แมวดำของเธอมีห้าขา และมีลูกเทนนิสอยู่ในพวงหัวหอม โรสแมรี่บอกกับลูน่าว่า ฉันชอบคุณนะสาวน้อย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงให้โอกาสคุณชนะ แล้วได้กล่องเครื่องประดับไป คุณเพียงแค่ต้องไขรหัสหกหลักเพื่อเปิดกล่องนั้น ไพ่ของฉันจะให้เบาะแสกับคุณ ลูน่าเห็นด้วย แล้วโรสแมรี่ก็วางไพ่หกใบนี้ไว้ตรงหน้าเธอ คุณช่วยลูน่าเปิดกล่องได้ไหม เพื่อไขปริศนานี้เราต้องนับจำนวนอวัยวะในร่างกายมนุษย์ เช่น จมูกหนึ่งอัน มือสองข้างเป็นต้น ดังนั้นรหัสที่ถูกต้องคือ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง ลูน่าเปิดกล่องและหยิบเครื่องประดับมา โรสแมรี่เสนอข้อตกลงอีกข้อกับเธอ ตกลง ฉันจะเพิ่มรางวัลของคุณเป็นสองเท่า ถ้าคุณเดารหัสผ่านสี่ตัวอักษรได้ นี่คือเบาะแส คุณช่วยลูน่าไขรหัสได้ไหม การ์ดทั้งสามใบมีองค์ประกอบเพียงองค์ประกอบเดียวที่เหมือนกัน นั่นคือดาว ดังนั้นนี่คือรหัสผ่าน ลูน่าเอาสมบัติกลับบ้าน วางไว้บนโต๊ะและไปอาบน้ำ หลังจากนั้นไม่นานเธอกลับมาและพบว่าคายขโมยเครื่องประดับและวิ่งหนีไป เขาฝากข้อความไว้ นั่นคือเบาะแสว่าเขาไปไหน มีเพียงห้าคำในข้อความนี้ คุณเดาได้ไหมว่าคายไปที่ไหน มิลาน ลูน่าลงจอดที่มิลาน ฝนตก เธอจึงซื้อร่มจากร้านที่ใกล้ที่สุด ลูน่ากำลังเดินไปตามถนน และจู่ๆก็ถูกรถชน เธอดูป้ายทะเบียนไม่ทัน จำได้แต่ยี่ห้อและสีเท่านั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นลูน่าและเข้ามาช่วยเธอ จากคำอธิบายเขาพบผู้ต้องสงสัยสามคน พวกเขาถูกถามคำถามทำนองเดียวกันว่า คุณทำอะไรตอนที่เกิดเหตุ เบลล่าพูดว่า ฉันอยู่ในสวนสาธารณะกำลังวาดรูป คาเรนพูดว่า ฉันทำงานอยู่ที่ออฟฟิศน่ะ และอีธานพูดว่า ฉันไปเยี่ยมเพื่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ทันทีเลยว่าใครกำลังโกหก แล้วคุณล่ะ เบลล่า คุณไม่สามารถวาดรูปตอนฝนตกได้นะ เจ้าหน้าที่ตำรวจพาลูน่าไปยังโรงพยาบาลท้องถิ่น ที่นั่นเธอได้พบกับคนไข้สี่คนได้แก่ แกเบรียล อิซาเบลล่า ลุค และบิอังกา มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ใช่แวมไพร์ คุณเดาได้ไหมว่าใคร อิซาเบลล่ายืนอยู่ข้างกระจก และเธอก็มีภาพสะท้อน ดังนั้นเธอจึงไม่สามารถเป็นแวมไพร์ได้ ลูน่าไปที่สำนักงานของดอกเตอร์เวียร์ด เขาชอบการทดลองมาก เขาตกลงที่จะรักษาขาที่ฟกช้ำของเธอ แต่มีเงื่อนไข ลูน่าต้องว่ายน้ำและเอาชีวิตรอดในภาชนะหนึ่งใบจากสี่ใบของเขา ภาชนะใบแรกเต็มไปด้วยงูพิษ ภาชนะใบที่สองเต็มไปด้วยกรดฟอร์มิก มันสามารถเผาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดได้ ภาชนะใบที่สามเต็มไปด้วยน้ำและแลคโตบาซิลัส ส่วนภาชนะใบที่สี่มีสายไฟฟ้าที่มีกระแสไฟ ลูน่าควรเลือกภาชนะใบไหน ใบที่สาม แลคโตบาซิลัสไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ ลูน่าอาการดีขึ้นและไปที่ร้านอาหาร แต่โชคไม่ดีที่เชฟชื่อดังในท้องถิ่นอย่างมิสเตอร์แฟบูลัสปฏิเสธที่จะทำอาหาร มีคนแกล้งเขา และเขาต้องการหาตัวคนร้าย คนแกล้งเทสีแดงลงในกระเป๋าสุดหรูของมิสเตอร์แฟบูลัส เขาสงสัยพนักงานในร้านอาหารสามคน คุณช่วยหาหลักฐานและจับคนแกล้งได้ไหมถุงมือพวกนี้เปื้อนสีแดง และผู้ชายคนนี้เป็นคนเดียวที่ไม่ได้สวมถุงมือ ดังนั้นเขาคงเป็นคนร้าย ลูน่าตัดสินใจเปลี่ยนรูปลักษณ์ของเธอก่อนจะสะกดรอยตามคาย เธอเข้าไปในร้านเสริมสวยในท้องถิ่น คนหนึ่งในนั้นเป็นอาชญากร คุณเห็นไหมว่าใคร ลูกค้าทางขวามือกำลังพยายามขโมยโทรศัพท์ของช่างทำผม พนักงานร้านเสริมสวยพบเจ้านายของพวกเขา นายชาร์ป หมดสติอยู่ในห้องใต้ดิน มีคนผลักเขาลงจากบันได ลูน่าสงสัยว่าคนร้ายอยู่ในกลุ่มช่างทำผม คุณเห็นคนคนนี้ไหม นายชาร์ปคว้าผ้ากันเปื้อนของผู้ร้ายและฉีกกระเป๋าข้างหนึ่งออก ชายคนนี้ไม่มีกระเป๋าข้างขวา ดังนั้นเขาจึงเป็นคนทำ ลูน่าพบตำแหน่งปัจจุบันของคาย มีเพียงเส้นทางเดียวจากสามเส้นทางนี้เท่านั้นที่จะนำเธอไปยังที่นั่นได้ คุณหาเส้นทางที่ถูกต้องเจอหรือเปล่า เส้นทางที่สาม ลูน่ามาถึงจุดหมายปลายทางซึ่งเป็นโรงแรมหรู มีผู้จัดการอยู่สามคนในล็อบบี้ แต่หนึ่งในนั้นเป็นผี คุณเดาได้ไหมว่าใคร ผู้จัดการคนแรกกำลังดื่มกาแฟ ส่วนคนที่สามกำลังเหงื่อท่วม แสดงว่าทั้งคู่ยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นคนที่สองจึงเป็นผี ในล็อบบี้ ลูน่าได้พบกับนางแบบสามคนที่กำลังจะไปงานปาร์ตี้ ได้แก่ เบลล่า มีอา และคาร์ลอตตา คนหนึ่งกำลังหมดตัว คุณเดาได้ไหมว่าใคร คาร์ลอตตาเป็นคนเดียวที่ไม่สวมชุดราตรี แต่บางทีอาจเป็นเพราะสไตล์ของเธอเอง โทรศัพท์ของมีอาพัง แต่ก็ไม่ได้พิสูจน์ว่าเธอไม่มีเงิน เธออาจจะเพิ่งทำตกก็ได้ ในขณะเดียวกัน เบลล่ากำลังหยิบขนมฟรีจากโถของโรงแรม ซึ่งอาจจะเก็บเอาไว้กินทีหลัง ลูน่าไปที่ร้านอาหารเพื่อตามหาคาย เธอสั่งอาหาร แต่ทันใดนั้นเจ้าของร้านก็ตะโกนว่า ช่วยด้วย มีคนทำลายภาพวาดที่แพงที่สุดในร้านอาหารของฉัน เขาซักถามผู้ต้องสงสัยสี่คน ลูน่าบอกว่า ฉันกำลังคุยโทรศัพท์กับเพื่อน ฉันไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น เชฟบอกว่า ฉันเพิ่งมาพร้อมส่วนผสมสำหรับทำเค้กช็อกโกแลต และเซิร์ช พนักงานรักษาความปลอดภัยของร้านอาหารก็บอกว่า ฉันเพิ่งกลับมาจากพักสิบนาที ฉันดื่มกาแฟข้างนอก และลูซี่นักร้องก็บอกว่า ฉันถ่ายเซลฟี่กับภาพวาดของคุณเมื่อสิบนาทีที่แล้ว เห็นไหมมันยังไม่เป็นอะไรเลย ใครโกหก เซิร์ชเขาบอกว่าเขาได้ดื่มกาแฟไปแล้ว แต่แก้วของเขากลับเต็มแล้วก็มีไอน้ำ ซึ่งหมายความว่าเขากำลังทำอย่างอื่นอยู่ในช่วงพัก ลูน่าเห็นคายอยู่ท่ามกลางแขกคนอื่นๆอย่างรวดเร็ว เขาเห็นเธอเช่นกันแล้วก็วิ่งหนีไป คายวิ่งออกไปที่ถนน และลูน่าก็นั่งแท็กซี่ตามเขาไป แต่โชคร้ายที่พวกเขาเจอรถติด คุณเห็นอะไรแปลกๆตรงนี้ไหม รถคันนี้กำลังเคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงข้าม ลูน่าตามหาคายไม่เจอ เธอจึงจ้างนักสืบเอกชน ทั้งคู่จึงได้รู้ว่าคายกำลังจะมอบเครื่องประดับที่ขโมยมาให้กับพ่อค้าแม่ค้าในโกดังในคืนนี้ เขาซ่อนกล่องสมบัติไว้ในกล่องธรรมดาธรรมดาล่วงหน้า และส่งเบาะแสนี้ไปให้พ่อค้าแม่ค้าเพื่อระบุกล่องที่ถูกต้อง ลูน่ามีเวลาเพียงห้านาทีในการค้นหากล่องที่ถูกต้องและหลบหนี คุณช่วยเธอได้ไหม เครื่องประดับของเธออยู่ในกล่องใบที่ห้า ลูน่ากลับบ้านและตัดสินใจหาแฟนใหม่ เธอลงทะเบียนในเว็บไซต์หาคู่ ที่นั่นเธอได้พบกับแม็กซ์ และพวกเขาก็ชอบกัน หลังจากคุยกันมาทั้งสัปดาห์ ลูน่าก็ตัดสินใจชวนเขาออกเดท พวกเขาตกลงที่จะพบกันในสวนสาธารณะ แต่เธอยังไม่รู้ว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง แม็กซ์ไม่เคยส่งรูปของเขาให้เธอ เธอรู้เพียงว่าเขามีผมสีเข้ม ไม่เคยใส่เสื้อผ้าสีสันสดใส และชอบถ่ายรูป ลูน่ามาถึงจุดนัดพบ และเห็นผู้ชายสามคน คุณช่วยเธอตามหาแม็กซ์ได้ไหม ผู้ชายคนแรกมีเคราสีบลอนด์ ส่วนคนที่สามมีกล้องถ่ายรูปแบบมืออาชีพ แต่เสื้อแจ็คเก็ตของเขากลับเป็นสีส้มสดใส ดังนั้นเขาจึงไม่ใช่แม็กซ์ ในขณะเดียวกันผู้ชายคนที่สองมีลักษณะตรงตามคำอธิบายอย่างสมบูรณ์แบบ